สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการซีซอกแซกนะคะ รายการที่จะเป็นเพื่อนซีพาคุณผู้ฟังไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจกันค่ะ พบกับดิฉันนะคะดุริยางค์คมขำค่ะทุกวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live กันค่ะคุณผู้ฟังสามารถที่จะรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้นะคะและอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายและเสนอแนะรายการกันได้ค่ะในช่วงแรกกับซอกแซกพากินค่ะจะชวนคุณผู้ฟังไปรู้จักกับเรื่องราวการกำเนิดทาโก้นะคะ ซึ่งเป็นอาหารชนิดหนึ่งค่ะที่เป็นวัฒนธรรมของเม็กซิกันค่ะ และในช่วงที่สองของวันนี้นะคะซอกแซกพาเที่ยวจะชวนไปซอกแซกเที่ยวต่างจังหวัดแบบ one day trip กันค่ะจะไปได้ไกลถึงแค่ไหนกันบ้างนะคะรอติดตามรับฟังกันค่ะ คุณผู้ฟังคะเข้าสู่ช่วงแรกของวันนี้กับซอกแซกพากินค่ะจะชวนคุณผู้ฟังนะคะไปรู้จักกับเรื่องราวของทาโก้ค่ะซึ่งเป็นวัฒนธรรมอาหารฟาสต์ฟู้ดอเมริกันนะคะที่มีส่วนผสมจากหลายๆชาติค่ะเวลาที่คุณผู้ฟังได้ดูซีรีส์นะคะก็อาจจะเห็นว่าชาวอเมริกันกินอาหารนานาชาติไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กล่องทาโก้หรือว่าเรื่อยไปจนถึงอาหารไทยค่ะแต่สำหรับทาโก้นี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแทนสำคัญของวัฒนธรรมอาหารเม็กซิกันค่ะ เป็นตัวแทนอาหารที่เกี่ยวข้องกับความยากลำบากนะคะเกี่ยวข้องกับการทำงานหนักในยุคอุตสาหกรรมค่ะนักวิชาการกล่าวว่าการใช้แป้งข้าวโพดมาทำให้แบนๆเพื่อใช้แทนช้อนนั้นปรากฏในวัฒนธรรมมนุษย์มานานนับพันปีแล้วนะคะส่วนคำว่าทาโก้ก็สันนิษฐานกันว่าเกิดขึ้นจากคำเรียกของคนงานเหมืองแร่ชาวอเมริกันในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะในยุคนั้นนะคะชาวเหมืองแร่จะมีการทำระเบิดในเหมืองค่ะโดยการที่ห่อดินปืนเป็นแท่งนะคะด้วยกระดาษสีเงินหน้าตาคล้ายซิก้าค่ะซึ่งก็จะเรียกว่าทาโก้นะคะมีอาจารย์ทางด้านประวัติศาสตร์ค่ะจาก University of Minnesota นะคะเจ้าของหนังสือตำราทาโก้ Planet Taco A Global History of American Food นะคะบอกไว้ว่าจากการทำระเบิดดินปืนนี้เองค่ะทำให้ชาวเหมืองเริ่มเรียกห่ออาหารของตัวเองว่าทาโก้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีหลักฐานที่พบว่าทาโก้ประเภทแรกมีชื่อว่าทาโก้ของชาวเหมืองค่ะแม้จะกำเนิดขึ้นในเหมืองแร่นะคะแต่ทาโก้ก็ยังไม่กลายเป็นอาหารประจำชาติค่ะจนกระทั่งเม็กซิโกกลายเป็นดินแดนอุตสาหกรรมนะคะเมืองหลวงเช่นเม็กซิโกซิตี้ก็กลายเป็นเมืองใหญ่เป็นแหล่งโรงงานค่ะผู้คนจากทั่วสารทิศก็เดินทางเข้ามารวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะทำงานในโลกของโรงงานอุตสาหกรรมค่ะงานบางประเภทต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะของแรงงานหญิงนะคะผู้หญิงก็เริ่มเข้ามากระจุกรวมตัวอยู่ในเมืองเพื่อทำงานในโรงงานอย่างเช่นโรงงานมวนบุหรี่ค่ะหรือว่าโรงงานทอผ้านะคะและด้วยความที่ค่าแรงนั้นถูกนะคะแถมพอเมืองหลวงกลายเป็นเมืองใหญ่ค่ะเหล่าแรงงานหญิงที่พกทักษะการทำอาหารติดตัวมาด้วยก็เริ่มที่จะหาลำไพ่พิเศษนะคะด้วยการขายอาหารริมทางค่ะจุดนี้เองค่ะคุณผู้ฟังที่ทาโก้อาหารที่เป็น ห่อแป้งนะคะที่ซื้อง่ายรับประทานได้ด่วนก็ถือกำเนิดขึ้นพร้อมๆกับการเป็นสตรีทฟู้ดของคนใช้แรงงานค่ะถ้ามองวัฒนธรรมเม็กซิกันนะคะกระทั่งกับวัฒนธรรมกลุ่มละตินอเมริกาค่ะก็คงพอจะเรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมกลุ่มรองนะคะคือเป็นวัฒนธรรมของคนที่ถูกกดขี่ค่ะคนละตินอเมริกามักถูกวาดภาพให้เป็นชนชั้นแรงงานนะคะพูดง่ายๆว่าส่วนใหญ่จะมีชีวิตที่ลำบากหน่อยค่ะแต่สำหรับ Taco Bell นะคะที่ปัจจุบันได้รับการสถาปนากลายเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนฟาสต์ฟู้ดจน import ไปไกลออกไปทั่วโลกนะคะทาโก้ในฐานะอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ความยากลำบากและการเติบโตขึ้นของชาวเม็กซิกันค่ะจุดกำเนิดในเหมืองแร่นะคะเรื่อยมาจนถึงยุคที่ผู้หญิงต้องดิ้นรนจากค่าแรงที่น้อยนิดอาหารชนิดนี้ก็กลายมาเป็นแผงอาหารริมถนนจนวันหนึ่งก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของอเมริกันชนค่ะในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อย ถึงหนึ่ง ถึงต้น หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะชาวเม็กซิกันเริ่มอพยพค่ะจากเม็กซิโกไปใช้แรงงานในเหมืองและการก่อสร้างทางหลวงในสหรัฐนะคะ ยุคนั้นค่ะชาวเม็กซิกันก็เลยพาเอาอาหารและแผงอาหารติดตัวไปด้วยนะคะ อาหารเม็กซิกันในยุคแรกก็ถูกมองว่าเป็นอาหารริมทางเป็นอาหารของคนใช้แรงงานหรืออาหารของชนชั้นล่างค่ะคล้ายๆกับตอนที่ทาโก้กำเนิดในเม็กซิโกนะคะ ทาโก้ในสหรัฐเองก็เกิดขึ้นจากกลุ่มแรงงานหญิงที่ตั้งแผงขายอาหารในนามของกลุ่มที่ชื่อว่า The Chili Queens ค่ะซึ่งกลุ่มสาวสวยนี้นะคะก็จะเปิดแผงขายอาหารช่วงกลางคืนค่ะในงาน festival ที่เมืองซานอันโตนิโอนะคะช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะคะนักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางมาเที่ยวที่ซานอันโตนิโอมากขึ้นค่ะหนึ่งในนั้นคือการมาเพื่อซื้ออาหารนะคะ ก็ลองนึกภาพค่ะงาน festival ที่มีคนมากมายแล้วก็มี The Chili Queens นะคะซึ่งเป็นกลุ่มสาวๆที่ขายอาหารเม็กซิกันในยุคนั้นค่ะถือกันว่าเม็กซิโกเป็นประเทศที่อันตรายนะคะการไปทานอาหารอเมริกันของกลุ่มราชินีพริกจึงดูเป็นการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวนะคะได้เสพอาหารที่เผ็ดร้อนค่ะอาหารเม็กซิกันนี้อาจจะมี มุมที่ถูกมองกันหลากหลายนะคะแต่เรียกได้ว่า เป็นส่วนหนึ่งของการดิ้นรนทางวัฒนธรรมค่ะอาหารเม็กซิกันเริ่มมีมีที่ทางที่ดีขึ้นนะคะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ค่ะเมื่อชาวเม็กซิกันรุ่นต่อๆมาเริ่มมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะคะเริ่มมีสิทธิทางการเมืองเป็นส่วนหนึ่งของสงครามค่ะ จุดนี้เองค่ะที่ลูกหลานเม็กซิกันก็ยังคงที่จะทานอาหารบ้านเกิดนะคะแล้วก็เริ่มที่จะปรับตัวเข้าสู่โลกของอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็ดินแดนฟาสต์ฟู้ดค่ะอาหารเม็กซิกันก็เลยค่อยๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาหารอเมริกันนะคะโดยเริ่มต้นจากการเป็นแผงฮอทดอกเล็กๆในเมืองซานเบอร์นาร์ดิโนของเกรนเบลค่ะ สุดท้ายแผงฮอทดอกนี้นะคะก็อาจจะไม่ work สักเท่าไหร่ค่ะ นายเกรนเบลนะคะ ก็เลยไปเห็นว่าร้านอาหารเม็กซิกันตรงข้ามค่ะที่มีเปิดอยู่นั้นทำไมคนถึงเยอะนะคะนายเกรนเบลก็เลยทำสูตรทาโก้กรอบและเปิดเป็นแผงใหม่ค่ะ แล้วก็ขายทาโก้ในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะคะจนกระทั่งเรื่อยมาค่ะจนปี สองพันสิบแปด นะคะทาโก้เบลก็มีชื่อเสียงจากการเป็นเมนูที่ทานได้ง่ายราคาประหยัดนะคะแล้วก็มีการดัดแปลงจากอาหารเม็กซิกันไม่ว่าจะเป็นทาโก้เบอริโต้นะคะก็ขยับขยายสาขาไปมากมายค่ะกลายเป็นว่าทาโก้เบลนี้นะคะก็เป็นที่ขึ้นชื่อแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งอาหารที่สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้นะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวของทาโก้ค่ะอาหารที่บ่งบอกถึงความเป็น ความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะที่สะท้อนออกมาผ่านอาหารค่ะต้องขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะจาก The Matter ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกับซอกแซกพาเที่ยวนะคะคุณผู้ฟังคะการเดินทางท่องเที่ยวถือว่าเป็นการพักผ่อนนะคะที่ทำให้หลายๆคนได้พาตัวเองไปในที่ที่อยากไปได้ออกห่างจากความเครียดความจำเจเดิมๆที่อาจจะต้องเจออยู่ทุกวันนะคะการเที่ยวก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาหลายวันหรือต้องไปค้างอ้างแรมที่อื่นค่ะเพราะทุกวันนี้นะคะหลากหลายสถานที่หลากหลายจังหวัดนะคะเราสามารถที่จะ เที่ยวแบบ one day trip หรือว่าเป็นการเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับกันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังมีเวลาว่างแค่หนึ่งวัน แต่อยากจะไปเที่ยวแบบด่วนๆ วันนี้ค่ะ มี one day trip นะคะ ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพที่คุณผู้ฟังสามารถจะไปกันได้ค่ะ เริ่มจากจังหวัดที่อยู่ติดกับกรุงเทพก่อนเลยนะคะ ก็คือปทุมธานีค่ะ เรียกว่าเป็นพื้นที่ปริมณฑลนะคะ ที่มีพื้นที่ด้านทิศใต้อยู่ติดกับสี่เขตของกรุงเทพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขตหนองจอก เขตคลองสามวา เขตสายไหม และเขตดอนเมืองนะคะ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะจัด one day trip ค่ะ เที่ยวเมืองดอกบัวได้สบายๆค่ะ ปทุมธานีนะคะ มีที่เที่ยวที่น่าสนใจที่คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะคาดไม่ถึงอีกเพียบค่ะ บรรยากาศรวมๆอาจจะดูไม่แตกต่างจากกรุงเทพนะคะ แต่ว่าถ้าไปปทุมธานีค่ะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าค่ะ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ สวนสนุก Dream World ค่ะ หรือว่า ถ้าเป็นผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะ อาจจะชื่นชอบการไปชิมช็อป แถวๆตลาดน้ำก็มีให้เลือกหลายแห่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดอิงน้ำสามโคกนะคะ ตลาดน้ำนครรังสิต หรือว่าตลาดไทย ตลาดสี่มุมเมือง หาของสดเข้าบ้านกันก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นทัวร์ที่ไปไหว้พระทำบุญ ตามวัดวาอารามต่างๆก็ได้ค่ะ ส่วนจังหวัดที่สองค่ะ ก็คือนครนายกนะคะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ไม่ควรพลาดค่ะ เก็บไว้ในลิสต์ประกอบการตัดสินใจกันได้เลยนะคะ นครนายกค่ะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่หลากหลายแห่งค่ะ เป็นที่ที่จะได้สัมผัสกับการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติมากขึ้นด้วยนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ รับรองว่าไปเข้า เขตนครนายกเมื่อไหร่ก็จะเห็นบรรยากาศที่แตกต่างนะคะ ร่มรื่นไปด้วยป่าเขาที่รายล้อมค่ะ และเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวค่อนข้างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาน้ำตกค่ะ หรือว่าที่เที่ยวเชิงศาสนานะคะ ธรรมชาติหรืออยากจะ ผจญภัยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าไปถึงนครนายกนะคะ ที่ที่ขึ้นชื่อค่ะ ก็จะมีเขาช่องลมนะคะ น้ำตกสาริกาค่ะ ธารน้ำคลองมะเดื่อนะคะ อุทยานวังตะไคร้ น้ำตกนางรองค่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะไปปิกนิกนะคะ ก็ไปกันได้ค่ะ ที่เที่ยวที่น่าสนใจยังมีไม่ว่าจะเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ฟาร์มแกะนครนายกค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ภูกระเหรี่ยงนะคะ ทุ่งบัวแดงค่ะ และถ้าเป็นสายบุญก็แนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดมณีวงศ์นะคะ วัดคีรีวันค่ะ หรือจะเป็นวัดพรามณีนะคะ แต่ถ้าเป็นสายผจญภัยก็ไปแวะกันได้ที่นครนายกโกคาร์ทค่ะ ส่วนจังหวัดถัดไปนะคะ ก็คือพระนครศรีอยุธยาค่ะ one day trip แบบใกล้ๆกรุงเทพกันได้เลยนะคะสำหรับพระนครศรีอยุธยาค่ะ แน่นอนค่ะ จะต้องเป็นการท่องเที่ยวที่แบบตามรอยเมืองกรุงเก่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสฮิตจากละครนะคะที่จบกันไปไม่ว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาสหรือว่าพรหมลิขิตนะคะ ก็ทำให้อยุธยาเป็นเมืองที่หลายๆคนยังคงแวะเวียนไปตามรอยกันอยู่นะคะ ไปอยุธยาค่ะ ถ้าไปอยุธยานะคะก็จะต้องเอ่อไปไหว้พระกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่วัดวาอารามต่างๆนะคะ รวมไปถึงพระราชวังโบราณค่ะ หรือว่าหมู่บ้านของชาวต่างประเทศที่เข้ามาอาศัยอยู่ในอยุธยานะคะ ก็เป็นล้วนแล้วแต่เป็นสถานที่ที่แนะนำว่าควรจะไปตามรอยกันค่ะ ส่วนจังหวัดถัดไปนะคะ ก็คือสระบุรีค่ะ ไกลจากกรุงเทพขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่เป็น จังหวัดที่ ยังคงเดินทางได้สะดวกไปเช้าเย็นกลับกันได้ค่ะ เป็นประตูสำหรับผ่านเข้าสู่ภาคอีสานนะคะ สำหรับสระบุรี ถ้าไปสระบุรีค่ะ ก็มีสถานที่ที่น่าสนใจหลากหลายแห่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คหลักของสระบุรีเลยก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นวัดพระพุทธฉายนะคะ หรือถ้าเป็นการท่องเที่ยวเชิงฟาร์มนะคะ ก็ไปกันได้ที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มโคนมแห่งแรกของไทยค่ะ หรือถ้าจะเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะคะ ก็เป็นผาเสด็จค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจอีกไม่แพ้กันนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดชื่นชอบแนวธรรมชาติก็ต้องไปที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ดโคดโป่งก้อนเส้าค่ะ ส่วนอีกหนึ่งจังหวัดที่จะแนะนำนะคะ ให้ไป one day trip ก็คือราชบุรีค่ะ ซึ่งเดินทางมายังฝั่งตะวันตกนะคะ สำหรับราชบุรี เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นเมืองที่เรียกได้ว่าชิคชิคชิลชิลค่ะ มีสถานที่เที่ยวนะคะ เยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ รับรองว่าไปราชบุรีหนึ่งวันก็จะเต็มไปด้วยประสบการณ์ท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้นและน่าประทับใจนะคะ ที่ราชบุรีค่ะ ก็แน่นอนค่ะ สถานที่ขึ้นชื่อหลายท่านก็อาจจะนึกถึงตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ ซึ่งเป็นตลาดน้ำที่แรกๆเลยนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะชื่นชอบการไปพักหรือการไปเที่ยวที่สวนผึ้ง ที่นั่นก็จะมีอีกหลากหลายกิจกรรมให้ได้ทำค่ะ หรือว่าจะเป็น ไปน้ำตกนะคะ อุทยานกล้วยไม้ค่ะ ไปตลาดนะคะ ซึ่งเป็นตลาดของท้องถิ่นอย่างตลาดโอป่อยก็มีค่ะ เรียกว่าเป็นจังหวัดที่มีทั้งธรรมชาติที่สวยงามด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ คุณผู้ฟังก็ล้วนแล้วแต่เป็นจังหวัดที่คุณผู้ฟังสามารถจะจัดทริปแบบ one day trip นะคะ ไปเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับกันได้เลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพทั้งนั้นเลยนะคะ ต้องขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้จากกระปุก ดอทคอม ค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้นะคะ ซีซอกแซกค่ะ รายการที่จะเป็นเพื่อนซีพาคุณผู้ฟังไปซอกแซก เรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ฟังสามารถที่จะกลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันได้ใหม่เป็นประจำเลยนะคะ ทุกวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รับฟังกันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live ค่ะ และอย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพูดคุยทักทายกันได้นะคะ วันนี้ดิฉันดุริยางค์คมขำต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ